ย้อนไปในอดีตกาลเมื่อเนิ่นนานมาแล้วณดินแดนพาราณสีที่ถูกปกครองโดยท้าวบรมพรหมทัตกษัตริย์หนุ่มผู้มีความสามารถ ท้าวบรมพรหมทัตปกครองบ้านเมืองอย่างสงบร่มเย็นเป็นที่รักใคร่ของประชาชน พระองค์ได้ทรงอภิเษกสมรสกับพระนางนามว่ากากีที่ได้ชื่อว่ามีสิริโฉมงดงามเป็นเลิศประดุจนางสวรรค์ และมีกลิ่นหอมที่ชวนหลงไหลจนเป็นที่ล่ำลือไปทั่วดินแดน ความงามของพระนางกากีนั้นเป็นที่พูดถึงของชาวเมืองทุกคนไม่ว่าชายหญิงว่ากันว่าแค่เคยเห็นหน้าพระนางสักครั้งก็ถือเป็นบุญของชีวิตต้องลุ่มหลงไม่เป็นอันทำอะไร และเพราะความงามที่มากจนเกินไปนั่นเองส่วนมากพระนางกากีจะอยู่แต่ในวังไม่ออกมาข้างนอกทำให้ยากที่จะมีคนได้พบเห็นหน้าของนาง ด้านท้าวบรมพรหมทัตเวลาว่างจากงานบริหารบ้านเมืองก็มีการละเล่นที่ชื่นชอบเล่นเป็นประจำนั่นคือสกาซึ่งมักจะหาคู่เล่นที่ฝีมือดีมาเล่นด้วยกันเสมอ ซึ่งพอดีกันนั้นก็มีพญาครุฑตนหนึ่งที่ชื่นชอบการเล่นสกาเช่นกันแต่ว่าหาคู่เล่นในเมืองครุฑไม่ได้จึงได้จำแลงกายมาเป็นมนุษย์เพื่อเล่นสกาทำให้ได้กลายเป็นคู่เล่นสกากับท้าวบรมพรหมทัตอยู่เป็นประจำวันหนึ่งท้าวบรมพรหมทัตกับพญาครุฑได้เล่นสกากันเสียเพลิดเพลินจนลืมเวลา พระนางกากีจึงได้มาตามท้าวบรมพรหมทัตทำให้พญาครุฑในร่างมนุษย์ได้มีโอกาสเห็นหน้าพระนางเป็นครั้งแรก และการสบตาเพียงครั้งเดียวนั่นก็ทำให้พญาครุฑมีจิตปฏิพัทธ์หลงไหลในความงามของพระนางกากีในทันที และมันก็รุนแรงจนไม่อาจอดทนเก็บเอาไว้ได้ พญาครุฑจึงได้คิดวางแผนที่จะลักพาตัวนางกากีไปที่วังของตัวเอง เมื่อเล่นสกาจนเสร็จสิ้นพญาครุฑจึงได้ขอลาท้าวบรมพรหมทัตที่ไม่เอะใจว่ากำลังจะเกิดเรื่องร้ายขึ้น พญาครุฑหลังจากแยกย้ายจากท้าวบรมพรหมทัตก็แอบลอบตามนางกากีไปจนสบโอกาสที่เธออยู่ตามลำพังกลับคืนร่างเป็นพญาครุฑร่างใหญ่ยักษ์และอุ้มตัวนางกากีไปจากวังท้าวบรมพรหมทัตอย่างรวดเร็วราวกับลมหอบโดยไม่มีใครพบเห็น ฮ่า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 มาอยู่กับพี่เสถิดยอดยาหยีตัวพี่จะใช้สองปีกอบอุ้มเจ้าให้มีความสุขเองฮ่าฮ่าฮ่า แล้วพญาครุฑก็ได้พานางกากีข้ามน้ำข้ามทะเลมาสู่ที่วังได้สำเร็จสมดังกิเลสปรารถนาความต้องการในใจ ส่วนทางด้านท้าวบรมพรหมทัตเมื่อทราบว่าพระนางกากีหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยก็สั่งให้คนออกตามหาแต่ก็ไม่มีวี่แววจะเจอแม้แต่น้อย ท้าวบรมพรหมทัตที่กลัดกุ้มที่พระนางกากีหายไปก็ทำให้ไม่เป็นอันบริหารบ้านเมืองจนทำให้บ้านเมืองเริ่มเกิดความเดือดร้อนไม่สงบสุขขึ้นมา ท้าวบรมพรหมทัตซึ่งรู้ตัวว่าไม่ควรเป็นเช่นนี้จึงได้เรียกตัวคนธรรมนามว่านาฏกุเวนมาเข้าเฝ้าเพื่อให้ตามหาตัวพระนางกากี นาฏกุเวนข้านั้นกัดกุ้มมากจนไม่อาจดูแลบ้านเมืองเจ้าจงไปค้นหาตัวพระมเหสีของเรากลับคืนมาโดยเร็วด้วยเถิด รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ นาฏกุเวนนั้นได้สืบค้นจนพบร่องรอยว่าเป็นครุฑที่ลักพาตัวพระนางกากีไปและเขาก็ได้ทราบว่ามนุษย์ที่เป็นคู่เล่นกับท้าวบรมพรหมทัตนั้นความจริงเป็นพญาครุฑจำแลงกายมา นาฏกุเวนจึงได้แน่ใจว่าเป็นพญาครุฑตนนี้เองที่น่าจะเป็นคนลักพาตัวพระนางกากีไปเขาจึงได้วางอุบายที่จะหาทางพาพระนางกลับมา นาฏกุเวนได้แอบลอบตามตัวพญาครุฑจนพบสระน้ำแห่งหนึ่งที่เป็นสถานที่ที่พญาครุฑจะต้องมาเล่นน้ำเพื่อชำระล้างกายอยู่เป็นประจำ นาฏกุเวนจึงได้แอบซุ่มตัวอยู่ในดงตะไคร้ในสระน้ำรอคอยให้พญาครุฑมาถึง เมื่อพญาครุฑเล่นน้ำจนพอใจแล้วบินกลับวังนาฏกุเวนจึงได้ถือโอกาสเกาะหลังของพญาครุฑไปด้วยด้วยความที่มีร่างกายที่ใหญ่โตพญาครุฑจึงไม่รู้สึกถึงตัวของนาฏกุเวนแม้แต่น้อย ทำให้นาฏกุเวนสามารถมาถึงวังของพญาครุฑได้เขายังซุ่มหลบรอเวลาที่พญาครุฑจะออกไปเล่นสกาอีกก่อนที่จะออกไปสำรวจในวังของพญาครุฑ นาฏกุเวนสำรวจวังอยู่ไม่นานก็เจอห้องบรรทมของพญาครุฑเขาไปข้างในก็พบกับพระนางกากีอยู่ แต่ทว่าในทันทีที่นาฏกูเวนได้เห็นความงามของพระนางกากีก็ต้องตกตะลึงพลันเกิดกิเลสขึ้นมาในใจจนสุดจะห้ามใจเช่นเดียวกับพญาครุฑ ความคิดที่จะพานางกลับเมืองพลันปลิวหายไปทันที ช่างงดงามยิ่งกว่าหญิงใดในโลกยิ่งกว่านางฟ้านางสวรรค์ โอ้เห็นแล้วช่างสุดห้ามใจ น้องกากีนางฟ้าในดวงใจของข้าช่างงดงามบาดตาบาดใจข้าเหลือเกิน แล้วนาฏกูเวนก็ไม่คิดรอช้าเข้าเกี้ยวพาลานสีนางกากีด้วยกิเลสตัณหาในทันทีจนเสร็จสมอารมณ์ปรารถนา หลังจากนั้นก็ใช้วิธีเดียวกับที่มาเดินทางออกจากวังพญาครุฑไป จนกระทั่งวันหนึ่งที่พญาครุฑจำแลงกายเป็นมนุษย์มาเล่นสกากับท้าวบรมพรหมทัตดังเช่นเคย นาฏกุเวนก็ได้แซงถือพิณมาขับกล่อมดนตรีเพื่อเยาะเย้ยพญาครุฑว่า หญิงคนรักของเราอยู่ณที่แห่งใดกันกลิ่นของนางก็ยังคงหอมฟุ้งมาจากที่แห่งนั้นใจของเรายินดีในนางใดงั้นหรือชื่อของนางคือกากีอยู่ไกลจากที่แห่งนี้ไกลจนหากไม่ใช่ปีกของพญาครุฑคงไปไม่ถึง พญาครุฑได้ยินก็ตกใจรู้ตัวในทันทีว่านาฏกูเวนได้รู้ความจริงเรื่องที่ตนลักพาตัวนางกากีไปไว้ที่วัง จึงได้ขอปลีกตัวจากการเล่นสกามาคุยกับนาฏกูเวน ท่านข้ามทะเลไปได้อย่างไร เราข้ามไปได้ก็เพราะท่าน ไหนจะแม่น้ำเกปุระเล่าท่านข้ามไปได้อย่างไร เราข้ามแม่น้ำไปได้ก็เพราะท่าน แล้วท่านข้ามทะเลอันกว้างใหญ่ทั้ง7แห่งไปได้อย่างไรกัน เราข้ามทะเลอันกว้างใหญ่ทั้ง7แห่งไปได้ก็เพราะท่านอีกเช่นกัน ฮะแล้วท่านขึ้นไปยังวิมานฉิมพลีได้อย่างไร ก็เพราะท่านอีกนั่นแหละที่นำพาเราขึ้นไปฮ่าฮ่าฮ่าตัวเรานั้นได้เกาะอยู่ที่หลังระหว่างปีกของท่านโดยท่านไม่รู้ตัวภารกิจทั้งปวงของเรานั้นสำเร็จได้ก็เป็นเพราะท่านชักนำพาเราไปนั่นเอง พญาครุฑได้ยินเช่นนั้นก็ทั้งตกใจทั้งโกรธทั้งเจ็บใจที่ต้องเสียหน้ากลายเป็นพาหนะพาชายชู้ไปที่วังด้วยตัวเอง พญาครุฑจึงได้กลับคืนร่างแท้จริงแล้วบินออกไปจากวังของท้าวบรมพรหมทัตในทันที พญาครุฑกลับไปที่วังของตนแล้วพาตัวของนางกากีออกมาแต่ว่าด้วยความละอายใจก็ไม่กล้านำตัวนางกลับไปที่วังของท้าวบรมพรหมทัตหรือเหยียบย่างเข้าไปอีก พญาครุฑจึงได้นำตัวนางกากีไปปล่อยทิ้งไว้ที่กลางป่าหวังให้นางกลับวังด้วยตัวเอง แต่ตัวนางกากีนั้นได้รู้ตัวแล้วว่ามีกรรมที่มีความสวยงามมากเกินไปจนกลายเป็นชักพาให้เกิดเรื่องต่างๆขึ้น นางกากีจึงตัดสินใจใช้ชีวิตเพียงคนเดียวอยู่กลางป่าปกปิดใบหน้าใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา